ถ้าคุณกำลังสนใจ Mazda 2 SKYACTIV แล้วก็คุณคิดถูกแล้วค่ะ เพราะทั้งสวยฟังก์ชันดีที่สำคัญงบเบาซะด้วย รถยนต์คันละ 300,000 เนี่ยจะได้ฟังก์ชันประมาณไหนคะทุกคนคิดว่า ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่ามากน้อยไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่เจน่าอยากจะพามาทำความรู้จักรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรถ Mazda นั่นเองนะคะ ที่ว่าไปตามต้นคลิปนั่นแหละ Mazda 2 มันเป็นรถที่ฟังก์ชันเยอะมากอย่างที่บอกไปนะคะ ซึ่งคนที่เริ่มทำงานนะคะวัยทำงานเป็นต้นไปอะค่ะ ถูกใจใช้รถกันเยอะมากเลย ด้วยฟังก์ชันด้วยอะไรด้วยเนาะแล้วก็สีแล้วก็ดีไซน์ที่สวย เหมาะกับวัยรุ่นวัยคนเมืองสุดๆค่ะ เดี๋ยวมาดูค่ะวับดีมาก รถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์สีขาวนะคะ มีชุดแต่งมาให้รอบคันเลยนะคะ สเกิร์ตแต่งมาเนาะกุญแจเป็นกุญแจ keyless นะคะ ทุกอย่างสวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆ เป็นตัว 4 ประตูซีดานนะคะ น่าสนใจค่ะ แค่ภายนอกเนี่ยก็กินขาดแล้วนะคะ บอกเลยว่าใหม่จริงๆโอ้ข้างในมันขนาดนี้เลยเหรอ คือต้องบอกเลยว่าความ feeling ที่เราเข้ามาอันดับแรกเลยนะ เหมือนรถ luxury ค่ะ จริงๆ เหมือนรถคันละเป็นล้าน แต่ว่าคุณพี่มือสองคันละ300,000ค่ะ คิดดูแค่เบาะนั่งก็กินขาดไปไหนๆแล้วค่ะ ซึ่งเป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ ลวดลายต่างๆ ชัดเจนมากๆ เดี๋ยวจีน่าลองสตาร์ทให้ดูเหยียบเบรกนะคะ ปุ่ม push start จะอยู่ซ้ายมือพอขึ้นเขียวแบบนี้นะคะ ก็จัดไปได้เลยนะคะเบรก ABS นะคะ แล้วก็เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 110,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งจีน่าบอกเลยนะคะว่าเป็นเลขไมล์เดิมนะคะ รถสวยจริงๆ แค่ฟังก์ชันตัวนี้ก็สวยมากๆเช่นเดียวกัน Navigator ใดๆนะคะ รถปี 2019 นะแต่ว่าจีน่าว่านะเจ้าของเก่าเนี่ยเขาทำใช้งานมาถนอมกันมากจริงๆ แอร์แยกต่างหาก USB เสียบได้ 2 จุดนะคะ เล่น DVD ได้เสียบได้ตรงนี้ USB AUX ตรงนี้ HDMI ตรงนี้และที่สำคัญเกียร์ค่ะ เกียร์นอกจากที่จะเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะเขายังมีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะคะ เพียงแค่คุณดันขึ้นแค่นั้นเองมันก็จะขึ้นโหมดสปอร์ตไว้นะคะ ที่หน้าจอ display เอาง่ายๆนะ มันทำให้ขับสนุกยิ่งกว่าเดิม แต่ถ้าไม่ใช้ก็ปิดค่ะเลื่อนลงได้เลย แบบนี้ หรือถ้าสมมติว่าเราขับไปคนเดียวใช่ไหมเรายื่นไม่ได้แน่ๆล่ะ มือปุ๊บ อาจจะอันตรายนิดนึงเขาทำอีกฟังก์ชันหนึ่งมาเพื่อให้ใกล้มือมากยิ่งขึ้น ตรงนี้ค่ะ ก็ได้เลยกดปุ่มตามใจชอบได้เลย Navigator ใดๆนะคะ หรือว่าเข้า Music ได้เลย สวยนะ ถ้าใครชอบฟังก์ชันดีๆ แบบนี้ในงบเบาๆนะคะจีน่าว่า Mazda 2 ตอบโจทย์ค่ะ เอาสิ เดี๋ยวเปิดให้ดูแบบไม่ต้องดับเครื่องยนต์รถเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ภายในหัวใจหลักก็ต้องเด่นอยู่แล้ว เครื่องเงียบมากนะคะเอาจริงๆ เครื่อง 1,200 ซีซี มันเป็นการประหยัดน้ำมันที่ลงตัวมากๆ แบบนี้เลย Skyactiv Technology คือสวยมาก ๆ ไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนมานิยามความสวยของคันนี้ และเครื่องเดิมแบบนี้นะคะ คุณขับไปอ่ะคุณวางใจแน่นอนนะคะ ขับสนุกออกตัวเร็วออกตัวคล่องนะคะ ที่สำคัญซอกแซกในเมืองได้สะดวก ต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ 339,000 งวดแค่ 6,000 เองนะนี่คำนวณให้แบบฟรีดาวน์นะคะ ใครที่มาจองวันนี้นะจีน่าบอกเลยว่าออกรถ100เดียว มาได้เลยค่ะ มีดีลพิเศษด้วยนะสำหรับช่วงลอยกระทงแบบนี้นะคะ มาได้เลยถูกใจแน่นอน มาค่ะ คันนี้พร้อมอยู่แล้วศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ